สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกันอีกแล้วในช่อง JERY CHANNEL นะจ้าวันนี้จะพาทุกคนมากิน มะม่วงส้มจ้ะมะม่วงซอมะม่วงกอซอภาษาอีสานก็คือมะม่วงที่มันเป็นลูกเล็กๆนะ มาจ้า มันจะเป็นหน่วยประมาณนี้ คือแบบห้ามบ่ต้องปอกเปลือกเนาะพี่น้องสามารถกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกเพราะมันยังแบบลูกเล็กๆอยู่ จะมาครุยให้ดูนะจ๊ะ แจวหนืดแห้งบอสนะ เด้อ สุด สุดจริงๆอันนี้เป็นมะม่วงแก้ว อันนี้คือปอกเปลือกคือมันหน่วยใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวสิจัดการให้เบิ่ง นี่จ้าเอาแจวลงไปจังสินะ ยั่วๆจ้ะ โอ้ยเฮีย เอาซ่อนทดออกก็ได้ เบิ่ง กรอบแห้ง นั่นบักไงเลยเดี มะม่วงแก้วจ้า เบย สุดยอด โอ้ยเฮีย เอาอยู่ข้างบ้านนะจ๊ะขอกับเพื่อน ได้ยินเสียงปะ กรอบมากจริงๆ กรอบเป็นแต่นาย สุดยอด แจ่วข้นๆเลยจ้ะแจ่วข้นๆ อร่อย สุดยอด ฟังเสียงอีกทีนะจ๊ะ สวรรค์ ฝันไว้หลายพ่อประมาณที่เนี่ย คือว่าสิกินเบิร์ดจักสิเบิร์ดบ่บัว กรอบ เพราะว่า แบบ เปิดน้ำผักเลย <laughs> มันหอยหยัดเหงื่อออกแห้ง อันนี้คือแบบว่าเอาออกจากต้นมาสดๆก็คือกินเลยนะแม่ กรอบแห้ง จะไม่มีหงไม่มีเหี่ยนะจ๊ะ กับเรา ฟังเสียงด้วย สุดยอด พูดมาก จะกินน้ำก่อนเผ็ด ลุยต่อจ้ะลุยต่อ มันอร่อยอีหลี ตอนแรกที่ไปนะคิดว่ามันจะเข่าแก่นแล้วนึกว่ามันจะแก่แต่ว่า พอแบบถ้าไปอันนั้นละ เนี่ย เนื้อมันก็แบบพอดีคุยแจ่วแบบเป็นช้อนเลยนะพี่น้อง นั่นไหมเบิ้งเปียก แล้วก็กรอบๆที่เนี่ย กินสุดเลยสุดเด็ดแล้ว ปานคนเป็นเม่นพุ่นละวะ <laughs> อ๋อ อร่อย เปรี้ยว พอแล้ว เอามาทักทายกันนะจ๊ะอย่าแบบเอาคลิปมาลงแบบเพื่อทักทายพี่น้องนะจ๊ะ จังไหนก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อให้พุ่งไปสู่ 1,000 ซับตอนนี้ก็เหลือประมาณ 200 200 กว่าๆ ก็จะถึง 1,000 ซับแล้วยังไงก็ฝากพี่น้องทุกคนหรือว่าใครที่เข้ามาดูเนาะแบบว่า คนที่เข้ามาเบิ่งคนที่เพิ่งเฮ็ดใหม่จังซี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแหน่แล้วก็เฮาก็สิ พุ่งทะยานไปสู่ 1,000 ซับกัน <laughs> นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย